เธอก็คิดทอดบ้านก็น,นั่งหายนั่งร้องหายคนเดียวอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุดจริตเงินเดือนสามพันาแปดปีที่แล้วตอนนี้ทำดีขยันก็ได้สามพันหาอุ้ยแม่โทร <Rapid>. <terminar aría> แม่บอบ้าอยู <premier> <player> ่โ <whiskey> อ๊ยทำงานเป็นเสมียนเงินเหลือนหมื่นหาจ้าแม่โอ๊ยทำงานสบายแต่งตัวสวย มำหรับมากหลาย<อ>เล็กตัวไหนแม่ <c oughs> เล่นไปเลยแม่ <c oughs> สรับนม่สำหแม่ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าชอบหรือถูกใจก็กดส u b s c r i b e ตรงนี้นะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะคะและคลิปย้อนหลังของพวกเราตรงนี้ค่ะกดเลยบ๊ายบาย